ใช่ แม่เอาที่จอยเอวพระ
อือหือ
เอวที่ตา
อืม
เอวตะวัน
พับชุดที่เหลือไม่ให้ตัวสีดำ เบอร์2ไม่พับก็ไม่ต้องพับพี่พับเอง
สวยจังเลย
ถ้าพระที่ แล้วก็ไปนี่
จ้ะ
ก็ไปดูตู้แล้วก็เอา อันนี้ไว้ในตู้เลยนะ
หรอ
ก็ไปแบบเลยว่ามันกระทู
อืม อ่ะพับเสื้อตัวเองด้วย
ตู้แม่
ตู้แม่เหรอเธอจะเอาเสื้อผ้าเธอไปใส่ตู้แม่เหรอ
ไม่ใช่
<laughs>
เสื้อแม่
แม่ทำไมน้องไม่ติดชุดเล็กๆกันเนี่ย
ฮะ
เสื้อแม่
ก็น้องตัวเล็กอะ
เสื้อแม่
หนูไม่ดูเบอร์หรอกนะว่าหนูให้ใครอ่ะ ชุดนอนนะหนูรวมไปเลย
แบบนี้
แล้วชุดไปเที่ยว
หนูจะแบบนี้
รวม แก
ว้าว
แต่ ชุดพี่นะ
ได้แล้ว
120มันอยู่นี่
กางได้แล้ว
แก มันก็พับตัวนั้นให้หนูสิ
เยอะเลย
ถ้า
พี่
ทำไง
ออกมา
ปี
ต่ออ่ะ
ไม่ก่อน
ขอหนู
ที่พี่โปลีสอนทำไงอ่ะ
ไม่บีบีต้องพับไปก่อน
พี่ปีขอ
เอาสวยๆนะ
พี่ปีขอ
สอนแบบนี้เหรอ
ปีขอบอกว่าจะแบบนี้
ไม่จะสวย
แล้วยังไงอีก
แล้วก็จะแบบนี้เข้าไป
เท่าวันนี้เลย
โอ้โห
ไม่อยากต่อ เนี่ย ไปทางหนูว่า เรียกไปทางหนูไปทางหนูว่าจะแบบนี้
อือหือ
เดี๋ยวไปหัวท้ายเลย
อืมแล้วหนูจำได้ไหม
จะได้
แล้วโอเคไหมสวยไหมนะ
ไหว
โอ้โหต้องขอบคุณพี่โปลีนะเนี่ย
ไป
ก็เคยบอก
ใครสอนนะใครสอนพับเสื้อกับพับกางเกงนะ
ไป
โปลี
แต่ปุย
ฮะ
เรียกหนูนะจะไม่ไปนะ
อ่ะฮะ
ไปจะ ออก แล้วหนูก็ออก แล้วต้องพอ แล้วต้อง ผ้าเลยไปสั่งผ้าต่อเธอ
อ๋อแม่รู้แล้วเวลาหนูอาบน้ำเสร็จพี่โปลีก็อาบน้ำเสร็จแล้วเราก็ออก
ค่ะ
แล้วพี่โปลีก็มานั่งสอนหนูพับผ้าใช่ไหม
ใช่
วันนั้นใช่ไหม
ใช่
เธอจำได้ด้วยเหรอลูก
ใช่ ว้าวตาไปแล้ว
ว้าวทำได้แล้ว
ไม่ทำหนู พี่ทำแบบนี้ นะ ไม่ใช่แบบนี้
อือหือ
ก็ไม่ถูก
โอ้โห พี่บุรีนี่เก่งจริงสอนครั้งเดียวเธอจำได้เลย
กดสิ กดไม่ลงแล้ว
ไม่ได้ไปสนุกแต่ต้องให้ทำแบบนี้เหรอ
เด้งสูงฝาพี่กดไม่ลงแล้ว ให้อย่างนี้เหรอ กระทืบกองแบน
โอ้โห
ทุบกองแบน
ตบมือหน่อยสิ โอ้โห
ไม่ได้ตัวพี่ครับตัวพี่
สอนครั้งเดียวเองเอเธอร์จำได้เลยเหรอลูก
ใช่
ต้องขอบคุณพี่โปลีนะเนี่ย สอนดีมากๆเลยโปลีเอเธอร์จำได้เลย
หนูต้องดูตาดูไปแล้ว
หนูลืมไปแล้ว
หนูต้องดูตาดูไปแล้ว
อ๋ออ๋ออ๋อหนูขอบคุณไปแล้ววันนั้นใช่ไหมคะ
ค่ะ อยู่นะ
เหลือกางเกงในพับให้เสร็จเลยลูก